For the final key, we need the magic of the Happiness Fairy herself. Let's call upon her with this jingling, tinkling jingle bell. Oh, magical reindeers, bring forth the Happiness Fairy so she may lend us her magic this year.
And with that, the Happiness Wanderers and the creators are ready to live happily ever after. Now to complete our tale and bring Merryville fully to life, we pass this quest on to all of you gathered around Central World's Christmas tree. Together, let us carry the spirit of happiness and the magic of a happy ever after to brighten hearts across the world.
สุดยอดกันไปเลยนะฮะ ส่งเสียงดังๆอีกครั้งครับให้กับ Merryville Celebration ส่งเสียงดังๆมาเลยครับให้กับคุณชมพู่อารยาและน้องแอบิเกล และ Secret Art Toy ครับน้องเกลนะฮะ นี่คือการ collaboration ครับของ Jessica X Abigail นั่นเองครับ และนี่ฮะตอนนี้เราได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยกุญแจไขลานครบทั้ง สาม ดอกแล้วนะฮะเพื่อให้ภารกิจของเราสำเร็จ และสร้างความสุขให้กับทุกคนใน Merryville ณ centralwOrld แห่งนี้นะครับ ต้องขอเรียนเชิญท่านบริหารครับ มาเปิดไฟต้นคริสต์มาส centralwOrld X J P Toys Gallery Presents Merryville สองพันยี่สิบห้า ครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เรียนเชิญคุณวรยาธีราธิวัฒน์ครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน คุณวันธนีวัฒนะครับท่านปลัดกรุงเทพมหานคร เรียนเชิญดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนาครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนครับ คุณพงศธรธรรมวัฒนะครับเจ้าของงาน ที ที อี และ J P Toys Gallery เชิญคุณอัศวินอารัตเทียนงามครับทีมผู้บริหารงาน ที ที อี และแน่นอนอยู่บนเวทีแล้วนะครับกับน้องๆ โฟร์ อีฟ และเจ็ดไบเบิลด้วย เอาละฮะทุกท่านเพื่อร่วมกันเฉลิมฉลองนะฮะจะต้องมีการไขกุญแจแต่แน่นอนเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังอย่างเป็นทางการโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญทุกท่านสัมผัสไปที่กุญแจก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไขนะฮะเดี๋ยวเรานับถอยหลังพร้อมกันขออนุญาตถ่ายภาพช็อตนี้ก่อนเลยครับให้ทุกท่านสัมผัสไปที่กุญแจนะฮะเชิญพี่ๆช่างภาพครับและเดี๋ยวหลังจากที่เรานับถอยหลังพร้อมกันแล้วจะมีการไขกุญแจอย่างเป็นทางการทั้งสามดอกเลยนะครับเพื่อเป็นการเปิดไฟต้นคริสต์มาสอย่างเป็นทางการสักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะมีกล้องหลายตัวเลยครับวันนี้ร่วมเฉลิมฉลองไปด้วยกันเลยนี่คือความพิเศษที่เกิดขึ้นครับเป็นประจำปลายปีแบบนี้มาร่วมเปิดไฟต้นคริสต์มาสครับและเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์ค World Class Destination ให้ได้เฉลิมฉลองไปด้วยกันมาเลยครับทุกคนเขาดาวไปพร้อมๆกันนะฮะและจะขอเรียนเชิญทุกท่านได้ไขกุญแจทั้งสามดอกเลยถ้าพร้อมแล้วนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปิดกุญแจเรียบร้อยแล้วโอ้พิเศษสุดนะฮะกับโชว์ โลกฮะสูงถึง สี่ เมตรที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยครับ กับผลงานการ collab ของ Jessica X Abigail A True Art Toys Phenomenon ครับ ยี่สิบสาม Character จาก สิบเอ็ด ศิลปิน นี่คือธีม Christmas Edition นะฮะ พิเศษมาก ๆ น่ารักทั้งนั้น ทั่วศูนย์การค้ากันเลยครับ รวมถึง Merryville สิบสอง โซนไฮไลท์ในหมู่บ้าน Art Toys ครับ ตกแต่งด้วย Art Toy กว่า ห้าสิบหก ตัว ในเส้นทางแสนมหัศจรรย์ ให้คนได้ค้นหาทั่วทั้ง centralwOrld ครับ ขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญท่านบริหารยังคงอยู่ต่อบนเวทีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ศิลปินไปเตรียมตัวสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันบนเวทีพูดคุยกันนะฮะ ขอบคุณโฟอีฟครับ ขอบคุณเจดไบเบิลครับ ขอบคุณแม่ชมและน้องแอบิเกล เดี๋ยวเรากลับเข้ามาเจอกันนะ เรียนเชิญท่าน ดีเลยครับ ต่อเนื่องกันเลย เจอเลยนะครับกับเจดไบเบิล น้องเกลครับ มาเล่นทางนี้กัน ทางนี้เส้นเยอะแยะเลย นี่ <laughs> เกลครับ ด้านนี้เต็มเลย นี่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 มาเลย เย่มาเล่นตรงนี้กัน และแน่นอนครับ โฟร์ อี อืม มาครับ สวัสดีครับน้องๆเจดไบเบิลสวัสดีครับ ฮัลโหล โฟร์อีฟสวัสดีครับ มาพูดคุยกันหน่อย ก่อนอื่นเลย นี่เลยคนสำคัญ ทักทายพี่สื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกคนหน่อยครับน้องเกล เอ้ย เอ้ยอาบิเกลโอ้โหทุกคนแบบตอนนี้ลานเงียบไปเลยนะฮะ ตั้งใจฟังน้องเกลมากๆเลยนะฮะ โอ้โห ต้องถามความรู้สึกคุณแม่ก่อนเลยครับ แม่ชมฮะ มาครับ อ๋อเหรอฮะ ทีมงานแจ้งว่าต้องขออนุญาตให้ทุกท่านได้นั่งประจำที่นะครับ เพื่อทุกคนจะได้เห็นกันทั่วหน้านะฮะกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะฮะ เข้าใจฮะ นี่คือความพิเศษที่เกิดขึ้นนะฮะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เชิญครับ มาพูดคุยกัน เป็นไงครับพี่ชมฮะ
คะ
ถามความรู้สึกก่อนเลย ตอนที่ centralwOrld ติดต่อว่าจะมีการ collaborate นี่คือ นี่คือ collector ตัวแม่นะฮะ
ค่ะ
Art Toy collector ตัวแม่เลยอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวระหว่างที่สัมภาษณ์ฝากเอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ครับ
ท่านอื่นช่วยดูแลลูก
ได้เลยครับ งั้นงั้นพี่ต่อไปแล้วมันดูแลให้เองได้ไหมฮะ อยากเล่นมานานแล้วนะฮะ
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าในฐานะที่เราก็เป็นคนที่ชอบอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็จริงๆอ่ะในใจลึกๆอ่ะก็แอบฝันไว้เล็กๆเหมือนกันว่าอยากทำอะไรที่เหมือนเราเก็บ ความเป็นเขานะเวลาเนี้ยเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะต้องโตขึ้นใช่ไหม
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าเราอ่ะชอบ proportion ตอนที่เป็นอย่างเงี้ย
proportion เนอะประมาณนี้เลย
ใช่ ชอบแบบสัดส่วนอย่างเงี้ยแบบว่าแบบข้างหน้าก็ยื่นข้างหลังก็ยื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแขนเป็นป้องๆแบบว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
รู้สึกว่าเราอยากเก็บเก็บอะไรแบบเนี้ยไว้ เพราะว่าเขาโตเร็วมากค่ะก็รู้สึก
ครับชอบมาก ชอบมากกับคำว่าเก็บ proportion นี้ไว้แต่ยืดให้เป็น สี่ เมตรนะฮะ
ใช่
<laughs> เป็นไง
ค่ะ
first impression เลยหลังจากได้เห็น
ค่ะก็ก็ดีใจค่ะจริงๆก็แอบแอบเห็นตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าก็ต้องแบบว่า work กันกับทางกับทางคุณเจสสิก้าใช่
โอ้ใช่ อยากให้เล่าให้ฟังว่า work ยังไงบ้าง หมายถึงแม่ input อะไรบ้าง เขา input อะไรยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆเออก็แทบจะไม่ได้อะไร เพราะว่าจริงๆก็ชื่นชอบเอ่องานของคุณเจสสิก้าอยู่แล้วเพราะว่าน่ารักแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นเด็กผู้หญิงเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าก็อาจจะมี
ครับ อ่าฮะ
request เรื่องเนี้ยอะไรเงี้ยแหละพวกป้องนิ้วป้องมือ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเออแบบว้าย
อ๋อเหรอ
<laughs> ขอบคุณ
เนอะอ่าได้ได้
คุณแขก
โอเคจัดการได้นะฮะไบเบิลด้วยนะฮะ
ได้ขอบคุณน้องเจนน้องไบเบิล
อ่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นลูกของเจดไบเบิลนะฮะอ่านะ take care ซ้อมไว้ซ้อมไว้นะนะดูดูแลดูแลนะโอเคเนาะ โฟอีฟเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เนอะเป็น big fan ของแอบิเกลอยู่แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะน้องน่ารักมากเลย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เนาะเนอะพิเศษมากๆวันนี้นะฮะที่เรามา celebrate ด้วยกันก็นี่แหละ
ใช่ค่ะ
Secret Art Toy ได้เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยก็คือเกลตรงนี้นี่เองนะครับ เป็น Jessica X Abigail นะฮะ นี่อ่ะเจดไบเบิลบ้าง
ครับ
เป็นไงบ้างเจด big fan ของเกลอยู่แล้วป่ะ
เช่นกันฮะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่
ไม่บอกปกติเห็นบอกชอบแบบหมวยๆแต่เกลเขาตาตาแป๋วเลยนะ
เออใช่ อ่า เผื่อโตมาอาจจะตาตี
อ๋อเหรอ
ดู
อ่าฮะ
ใช่น้องน่ารักมากน่ารักมากครับ
น้องน่ารักมากอ่าฮะ
ใช่ติดตามตลอดเลย
ใช่แล้ว เป็นไงบ้างเราสองคนที่ได้มาร่วมงานในวันนี้กับการเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
เป็นเกียรติมากครับเป็นก็จริงๆผมก็โตมากับต้นคริสต์มาสของ centralwOrld เหมือนกันเราก็เห็นทุกปีแล้วก็มาทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับปีนี้ก็ได้มีโอกาสร่วมในงานเปิดเปิดต้นคริสต์มาสก็ยินดีมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ
เนาะ เออ เยี่ยมมาก ขอบคุณมากครับไบเบิลล่ะ
ครับผมก็รู้สึกเอ่อตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นปีแรก แล้วก็รู้สึกว่างานเขาอลังการมากเลยผมก็
อืม
<laughs> เป็นเกียรติมากๆเลยผมแล้วก็ happy มากๆที่ได้เป็นส่วนร่วมครับผม
happy เยี่ยมมากนะ ดีใจมากๆเช่นเดียวกันโฟอีฟล่ะฮะ เป็นยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ดีใจมาก ๆเลยค่ะ
อ่าฮะ
รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เพราะว่าวันนี้เราก็ดีใจที่ได้มาเปิดต้นคริสต์มาสที่ centralwOrld นะคะ ก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่มาก ๆ นะคะ ที่เชิญพวกเรา โฟร์อีฟ มาวันนี้ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
นี่ทราบมาว่าไม่ได้แค่มาวันนี้ด้วย เดี๋ยวได้เจอกันปลายปีเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เดี๋ยวปลายปีนะคะ ก็มาเจอกับพวกเราได้อีกรับรองว่าสนุกมันแน่นอนค่ะ
เออ รอติดตามกันได้เลยนะฮะ กับความพิเศษช่วงปลายปีแบบนี้ที่ centralwOrld เลยนะครับ ผมอัปเดตผลงานกันหน่อยนะฮะเจดไบเบิลตอนนี้ผลงานเป็นไงบ้าง
อ่ะ
อ่าปีหน้านะครับผมเราจะมีซีรีส์นะครับผมที่จะชื่อว่า eight hours ครับผมก็รอติดตามข่าวสารอะไรใดๆจากค่ายได้ครับผมเร็วๆนี้
จากจาก จากสี่นาทีกลายเป็นแปดชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่เลยครับผมใช่เลยครับผม
นะครับ
โอ้ย มันจะยาวนานแล้วนะอ่ะ โฟร์อีฟล่ะฮะ
ค่ะ
อัปเดตผลงานกันหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวจะมีอะไรให้ได้ดูกัน
อ๋อ เดี๋ยวปลายปีนี้ค่ะ พวกเราโฟร์อีฟนะคะ จะมีภาพยนตร์ร่วมกันเล่นด้วยกันทั้งหมด เจ็ด คนเนี่ยแหละค่ะ ภาพยนตร์ชื่อว่าคุณชายค่ะก็
คุณ
ฝากรอติดตามด้วยนะคะทุกคน ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมเลยนะฮะ รอติดตามก็คือหลังคริสต์มาสหนึ่งวันเท่านั้น เนอะเอาถึงคิวน้องเกลแล้ว มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ สองขวบสองเดือน อ่าสองขวบสองเดือนมาเป็นหลายเดือนแล้วใช่ไหม อ๋อ มาตามแม่ชมบ้างอยากให้เชิญชวนทุกคนให้มาที่นี่ครับ แล้วก็ celebrate กันช่วงปลายปีครับ
ก็ อ่าขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะก็ เอ่ออยากจะเชิญชวนกันมาเยอะๆนะคะ อยากให้มาเอ่อถ่ายรูปนะคะกับคุณเกลนะคะ แล้วก็ยังมีเอ่อ art toy ตัวอื่นๆด้วยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากฝากเช็คอินนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าถ่ายรูปกับน้องเกลแล้วก็เอ่อแท็กคุณแม่มาด้วยเดี๋ยวคุณแม่เข้าไปดูเดี๋ยวไปกดไลค์ให้
เออขอบคุณนะครับแม่ชมครับอ่ะเจษไบเบิลครับเชิญเลยเชิญชวนทุกคนมา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
celebrate กันที่นี่ช่วงปลายปีครับ
ก็ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่า centralwOrld เขาจะมีจัดเป็นแบบ festive theme แบบนี้ทุกๆปีทุกๆสิ้นปีครับผมก็อยากจะเชิญทุกคนมาครับใครอยากมาถ่ายรูปมาเจอไว้แบบเอ่อ festival มากๆ แล้วก็คริสต์มาสอะไรเงี้ยใครชอบเทศกาลก็มาที่นี่ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ
ครับผมก็อยากจะชวนทุกคนมาที่นี่เพราะว่าเขาจัดเต็มมากเลยครับผมเขาทำให้มันเหมือน North Pole นะครับผมหรือว่าขั้วโลกเหนือนั่นเองครับผมแล้วก็
โอ้
อ่าใครถ่ายรูปนะผมก็อ่าสามารถถ่ายรูปได้แบบมีมีหลายมุมมากเลยครับผมแล้วก็สามารถเดินช้อปปิ้งได้สบายมากเลยครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนมา happy มาสนุกที่นี่ครับผม
เยี่ยมครับโฟร์อีฟครับ
ค่ะเช่นเดียวกันค่ะก็เอ่อสิ้นปีนี้นะคะ ก็มาที่นี่ได้นะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว ต้นคริสต์มาสเซ็นทรัลเวิลด์เนาะยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็มาถ่ายรูปกันกับน้องเกลกันเยอะๆได้เลยนะทุกคน exclusive มากๆเลยค่ะ เย้
มาฮะ ตาน้องเกล เดี๋ยวให้โปรยด้านหน้าได้ไหมฮะ ดีไหม ไปโปรยด้านหน้ากันนี่ confetti ตรงนี้เรามาโปรยด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราปิดเวทีตรงนี้กันเลยดีไหมครับ นี่นี่นี่ลุกลุกเออเออเออ มีไหมมีไหมนี่นี่นี่มาแล้ว เกลครับ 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 ไปแล้ว <laughs> เกลครับอ่ะเดี๋ยวพี่แบมโปรยเองก็ได้นะฮะ โอเค ก็นี่แหละฮะอ่ะมาแล้ว เราโปรยกันเนาะ โปรยด้านหน้า หันหันหน้าไปด้านนี้เลยครับ หันหันหน้าไปด้านหน้าหนึ่งสองสามเย้ เยี่ยมมาก อีกรอบเนาะดีไหมฮะทุกคนเก็บภาพไม่ทันเกลครับ อีกสักรอบไหมฮะ เออ หันหันหันด้านหน้าเลยครับ หันด้านหน้านะ อ่า หันไปด้านหน้าหนึ่งเอ
เออ
อ เก่งมาก ปรบมือกับแอบิเกลด้วย ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ขอบคุณมากครับแต่แม่ชมและน้องเกลขออยู่ต่อก่อนนะฮะ
ขอบคุณครับ
กับความพิเศษต่อไป เจ็ดไบเบิลขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณครับ
อ่ะส่งเสียงให้กับเจ็ดไบเบิลหน่อยแล้ว ขอบคุณครับโฟอีขอบคุณครับโฟไอว่าไง ขอบคุณครับ น้องเกลเราอยู่บนเวทีกันก่อนนะฮะ เพราะว่าคุณเจสสิก้ามีของขวัญสุดพิเศษเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ คุณเจสสิก้า please join us on stage because I heard you got some very special gift for คุณชมพู่ as well as น้องเกล เชิญเลยครับเชิญคุณเจสสิก้าครับ คุณเจสสิก้าครับสักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะมีของขวัญมอบให้กับแม่ชมนะฮะและน้องเกลด้วย เชิญครับ เชิญเลยครับ สักครู่นะฮะนี่แหละฮะกับความพิเศษครับทุกท่าน แล้วก็เยี่ยมชมกันได้นะฮะกับส่วนต่างๆเลยนะฮะที่เราเนรมิตให้กับเป็น Merryville สองพันยี่สิบห้า เลยนะฮะ ส่วนตอนนี้น้องเกลจะช่วยเก็บ confetti ใช่ไหมฮะ <laughs> สักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะขออนุญาตตามตัวคุณเจสสิก้า เพราะว่ามีของที่ระลึกนะฮะมอบให้นะฮะระหว่างนี้ช็อตสุดพิเศษนะฮะจากดรณัฐกิจครับ แล้วก็น้องๆ โฟร์อีฟ นะฮะได้ถ่ายรูปกับ Secret Art Toy ครับทุกๆคน นี่คือแม่ชมบอกแล้วนะว่าแบบเฮ้ยอยากจะเก็บ moment นี้ไว้เก็บแบบ proportion นี้ไว้อะนะฮะแต่ proportion นี้ออกมาเป็น สี่ เมตรเท่านั้นเองครับ นี่คือ Art Toy ที่ใหญ่มากเลยครับทุกๆคน เป็น Secret Art Toy ที่เป็นความภาคภูมิใจของแม่ชมมากๆเลยจริงๆ แล้วก็ถือกล่องของขวัญด้วยนะ เปรียบเสมือนน้องเกลมอบของขวัญให้กับทุกคนเยี่ยมมากเลย ใช่ไหมน้องเกลเก่งมากครับ มาฮะคุณเจสสิก้าเชิญเลยครับ คุณเจสสิก้า please join us on stage. I heard you've got some very special gifts for คุณชมพู่ as well as Gail เชิญเลยครับ นี่ ว้าว ภาพวาดสุดพิเศษ น่ารักมาก Front and center, please.
เกลครับ ด้านนี้เลยครับเกล นี่ ยิ้มยิ้มสวยๆให้กับกล้องด้านหน้านะ นี่กล้องตรงนี้เลย ยิ้มเลยครับ <laughs> เกลครับ เกลครับ หันหน้าด้านหน้านิดเดียว ชื่นชมภาพสวยนี่เออหนึ่งสองสามเออยิ้มด้านหน้าอ่าหนึ่งสองสามเก่งมากเก่งมาก อีกสักรอบหนึ่งเออ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก คุณเจสสิก้านะฮะ กับของขวัญสุดพิเศษครับ ขอบคุณมากครับ Thank you คุณเจสสิก้า และแน่นอนครับ ขอบคุณแม่ลูกสุดจะน่ารักเลยนะฮะ คุณชมพู่ครับ และน้องแอบิเกล ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โห ถ้าได้ลูกสาวขอแบบนี้นะฮะ อืม